ทำไมผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถึงต้องวิ่งหนีตำรวจกลางถนน แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยทุกคนทั้งเมืองกลับต้องช็อก เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การไล่ล่า แต่มันคือความลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล หญิงสาววิ่งไปตามถนนที่เงียบสงัด เสียงฝีเท้าของเธอกระทบกับพื้นซีเมนต์อย่างเร่งรีบ ลมหอบเย็นพัดผ่านเส้นผมที่ปลิวว่อน แสงไฟถนนสลัวสลัวส่องให้เห็นเงาของเธอทอดยาวไปข้างหน้า ด้านหลังมีเสียงหวีดไซเรนแผ่วดังใกล้เข้ามา ตำรวจชายคนหนึ่งกำลังวิ่งตามด้วยใบหน้าที่จริงจัง ผู้คนที่ยืนอยู่ริมทางเริ่มหันมามองด้วยความสงสัย บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิปบางคนตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวหอบหายใจแรงร่างกายแทบหมดแรงแต่สายตายังมุ่งไปข้างหน้า เสียงรองเท้าหนังของตำรวจดังหนัก และมั่นคงไล่ตามไม่หยุด หัวใจของหญิงสาวเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอหันไปมองด้านหลังเพียงเสี้ยววินาทีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แสงไฟวูบวาบสะท้อนในดวงตาคู่นั้น ความตึงเครียดคลี่คลายไปทั่วบรรยากาศเหมือนเมืองทั้งเมืองหยุดหายใจ และทันใดนั้นตำรวจตะโกนออกมาเสียงดังจนทุกคนที่ยืนอยู่รอบข้างต้องสะดุ้ง เสียงนั้นเจือด้วยความจริงบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ตำรวจตะโกนด้วยเสียงเข้ม หยุดก่อนเธอไม่ใช่อาชญากร ทุกคนรอบข้างมองหน้ากันอย่างงงงัน หญิงสาวชะงักไปชั่วครู่ น้ำตาคลอเต็มดวงตา เธอหอบหายใจแรงจนแทบยืนไม่ไหว เสียงหัวใจดังชัดเจนในอก ผู้คนเริ่มซุบซิบถามกันว่าเกิดเรื่องอะไร บางคนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดหวั่น บางคนยืนแน่นิ่งเหมือนถูกตรึง ตำรวจยังคงวิ่งเข้าใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความเกลียดชัง หญิงสาวหันหน้ากลับไปทางถนน เธอรู้ว่าตนเองไม่สามารถหนีต่อไปได้ ลมหายใจสั่นสะท้าน เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ถนนทั้งสายเงียบกริบ เพียงเสียงฝีเท้าทั้งสองดังสลับกัน ไฟถนนวูบไหวเหมือนกำลังจับตามอง หญิงสาวหยุดกระทันหัน ร่างของเธอสั่นเทา ผู้คนรอบข้างอ้าปากค้าง ตำรวจหยุดห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เขายกมือขึ้นช้าๆ แววตาเขาสั่นไหว หญิงสาวกัดริมฝีปาก เสียงสะอื้นดังลอดออกมา ผู้คนที่มุงดูต่างหายใจติดขัด ไม่มีใครกล้าพูดอะไร หญิงสาวก้าวถอยหลังทีละก้าว เท้าของเธอสั่นเหมือนจะล้ม ตำรวจพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ทุกคนเข้าใจผิดเธอกำลังปกป้องบางสิ่ง เสียงซุบซิบดังขึ้นหนักกว่าเดิม ผู้คนเริ่มถามว่าเธอปกป้องอะไร หญิงสาวก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นถนน ไฟถนนสะท้อนหยดน้ำตาเป็นประกาย เธอเงยหน้าขึ้นด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยว ริมฝีปากสั่นระริก ฉันไม่ได้หนีเพื่อตัวเอง เสียงของเธอสั่นแต่ชัดเจน ฝูงชนเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ ตำรวจสูดลมหายใจลึก เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง เธอรู้ความจริงทั้งหมด ผู้คนเริ่มขมวดคิ้วด้วยความสงสัย หญิงสาวยกมือขึ้นกอดอกตัวเอง ร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหัวใจดังในหูของเธอ ถนนเงียบราวกับเวลาหยุดเดิน ผู้คนรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้น หญิงสาวหลับตาลง เธอพยายามรวบรวมความกล้า ฉันเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงของเธอแทงลึกเข้าสู่ความเงียบ ผู้คนพากันตกใจ บางคนเอามือปิดปาก บางคนหันมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก ตำรวจเดินเข้าใกล้ช้าๆ เขาเอื้อมมือมาทางเธอ หญิงสาวถอยหนีอีกครั้ง เสียงรองเท้าของเธอดังก้องไปทั่วถนน มันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันคือความจริงที่ถูกปิดบัง คำพูดของเธอสะท้อนก้องกลางเมือง ผู้คนต่างใจสั่น แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น ตำรวจเม้มปากแน่น เขารู้ว่าคำพูดนั้นอันตราย หญิงสาวตัวสั่นแต่ยังยืนหยัด เธอไม่ยอมเงียบอีกต่อไป เสียงหายใจของฝูงชนดังเป็นระลอก ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะก้าวเข้าใกล้ ไฟถนนส่องแสงแรงขึ้นราวกับกำลังเผยความลับ หญิงสาวตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันเห็นคนที่ทุกคนเชื่อถือทำในสิ่งเลวร้าย ฝูงชนร้องอื้ออึง บางคนเริ่มถอยหนีด้วยความกลัว บางคนวิ่งไปที่ถนนอีกฝั่ง ตำรวจรีบก้าวมาข้างหน้า พอแล้วเธอเสี่ยงเกินไป หญิงสาวส่ายหัว น้ำตาไหลรินไม่หยุด เธอยกมือชี้ไปทางกลุ่มคนด้านหลัง ทุกสายตาหันตาม เสียงตะโกนของเธอทำให้เมืองทั้งเมืองชะงัก คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดกำลังยืนอยู่ที่นี่ ผู้คนอ้าปากค้าง ความเงียบโถมเข้ามาเหมือนพายุ ชายร่างสูงในชุดสูทก้าวออกมาจากฝูงชน แววตาเย็นชาและนิ่งสงัด หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เธอก้าวถอยหลังจนเกือบล้ม ตำรวจขยับเข้ามาขวางหน้าเธอทันที ฝูงชนเริ่มแตกตื่น เสียงโวยวายดังขึ้นรอบทิศ ชายในชุดสูทยิ้มจางๆ เขากวาดตามองฝูงชนด้วยความมั่นใจ หญิงสาวกำมือแน่น เธอรู้ว่าความจริงกำลังจะเปิดเผย ตำรวจยกมือขึ้นอย่างระวัง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก เธอก้าวไปข้างหน้าแม้ร่างกายจะสั่นเทา เสียงฝีเท้าของเธอก้องไปทั่วถนนอีกครั้ง ผู้คนมองตามอย่างไม่กระพริบตา หญิงสาวตะโกนออกมา ฉันจะไม่ยอมให้ความจริงถูกฝังอีกต่อไป ฝูงชนโห่ร้องด้วยความตกใจ บางคนตะโกนให้เธอหยุด บางคนตะโกนให้เธอพูดต่อ ตำรวจยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขารู้ว่าเวลานี้ไม่มีใครหยุดหญิงสาวได้แล้ว เธอกำลังจะบอกความลับที่ทุกคนไม่คาดคิด เสียงลมพัดแรงขึ้น ป้ายโฆษณาสั่นไหว ถนนทั้งสายเหมือนสั่นสะเทือน หญิงสาวยืนอยู่กลางแสงไฟ น้ำตาไหลลงบนแก้มที่สั่นระริก เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง แล้วเปล่งเสียงออกมาอย่างชัดเจน ฉันเห็นความจริงด้วยตาของฉันเอง ทุกคนหยุดนิ่ง เมืองทั้งเมืองเหมือนกลายเป็นหิน หญิงสาวยกมือขึ้นสั่นๆ เธอชี้ไปที่ชายในชุดสูท เขาคือคนที่ทำลายทุกอย่าง เสียงโวยวายดังขึ้นหนักหน่วง ผู้คนบางส่วนตะโกนด้วยความโกรธ บางส่วนยืนตัวแข็งด้วยความช็อก ชายในชุดสูทยังคงยิ้มเย็น แต่แววตาของเขาเริ่มแข็งกระด้าง ตำรวจยืนประจันหน้ากับเขา ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ทุกคนรอคอยคำพูดถัดไป หญิงสาวหลับตาแน่น เธอกำลังรวบรวมแรงใจครั้งสุดท้าย มือของเธอสั่นไม่หยุด เสียงหายใจของเธอหนักและสั้น ฝูงชนจับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ความจริงกำลังจะถูกเผยออกมาในวินาทีนี้ หญิงสาวลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความกล้า เสียงรอบข้างยังคงวุ่นวาย แต่เธอยืนมั่นคง ชายในชุดสูทก้าวเข้ามาอีกก้าว รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นอย่างหนักแน่น ฝูงชนเงียบลงทันที ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา ตำรวจยืนขวางไว้ไม่ถอย ลมหายใจของเขาแรงและหนัก ชายในชุดสูทหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นชาแทงลึกเข้าไปในใจผู้ฟัง หญิงสาวกัดฟันแน่น เธอรู้ว่าต้องพูดออกมาให้หมด ฉันเห็นเขาอยู่ในที่เกิดเหตุคืนนั้น เสียงของเธอก้องสะท้อนในอากาศ ฝูงชนตกตะลึง บางคนยกมือขึ้นปิดปาก บางคนเบิกตากว้าง ชายในชุดสูทหยุดหัวเราะ เขาจ้องเธอด้วยแววตาเยือกเย็น เธอไม่มีหลักฐาน น้ำเสียงของเขาเยาะเย้ย หญิงสาวสั่นสะท้านแต่ไม่ถอย ฉันมีบางอย่างที่ทุกคนต้องเห็น เธอล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ฝูงชนหายใจติดขัด ตำรวจขยับเข้ามาใกล้ มือของเธอสั่นแต่ยังคงมั่นคง เธอดึงสิ่งเล็กๆออกมา มันคือโทรศัพท์มือถือ หน้าจอเปล่งแสงในความมืด เธอกดปุ่มเปิดคลิป เสียงจากคลิปดังขึ้น เป็นเสียงพูดของชายในชุดสูท ไม่มีใครต้องรู้ความจริงคืนนั้น ฝูงชนร้องอื้ออึง เสียงดังสะท้อนทั่วถนน ชายในชุดสูทสีหน้าซีดลงทันที เขาก้าวถอยหลังอย่างไม่ตั้งใจ ตำรวจจ้องเขาด้วยความโกรธ หญิงสาวยกโทรศัพท์ขึ้นสูง นี่คือสิ่งที่ฉันเห็นและบันทึกไว้ เสียงจากคลิปยังคงเล่นต่อ มีภาพเงาเคลื่อนไหวชัดเจน ฝูงชนโห่ร้อง บางคนชี้หน้าไปที่ชายในชุดสูท ความโกรธแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ ชายในชุดสูทกัดฟันแน่น เธอกำลังทำลายตัวเอง หญิงสาวส่ายหน้า ฉันกำลังปกป้องความจริง น้ำตาของเธอไหลออกมา แต่เสียงยังคงมั่นคง ตำรวจตะโกนดัง ทุกคนถอยไป ฝูงชนถอยห่างออกไปทีละก้าว ถนนกลายเป็นเวทีของความจริง หญิงสาวยกโทรศัพท์ชี้ไปยังจอใหญ่ด้านตึก เธอกดส่งคลิปออกไป ภาพจากมือถือปรากฏบนจอยักย้ายทันที ฝูงชนเงยหน้ามองพร้อมกัน เสียงในคลิปดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ทุกอย่างต้องถูกปิดบังอย่าให้ใครรู้ เสียงนั้นคือเสียงของชายในชุดสูท ไม่มีใครปฏิเสธได้ ชายในชุดสูทหันซ้ายหันขวา แววตาเริ่มสั่น เขาเห็นผู้คนกำลังโกรธเกรี้ยว หญิงสาวยืนมั่น แม้ร่างกายจะสั่นแต่จิตใจแข็งแรง ตำรวจชักกุญแจมือออกมา ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ เสียงดังเหมือนคลื่นซัด ชายในชุดสูทหันไปหาผู้คน เขายิ้มฝืน พวกคุณไม่เข้าใจทุกอย่างมันไม่ใช่อย่างที่เห็น แต่ไม่มีใครฟัง หญิงสาวก้าวขึ้นข้างหน้า เธอยกเสียงดังชัด นี่คือความจริงที่ฉันเสี่ยงชีวิตเพื่อเปิดเผย ฝูงชนปรบมือดัง เสียงกึกก้องสะท้อนทั่วถนน ชายในชุดสูทหน้าซีดลงเรื่อยๆ ตำรวจยื่นมือไปจับแขนเขา ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ทุกคนกรีดร้อง หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เสียงสะท้อนดังก้องในอากาศ ฝูงชนแตกฮือ ตำรวจรีบขวางหน้าหญิงสาว สายตาของทุกคนมองไปทางเดียวกัน ชายแปลกหน้าสวมหมวกยืนอยู่ที่มุมตึก ในมือของเขามีปืนควันกรุ่น หญิงสาวตะลึงจนพูดไม่ออก ตำรวจชักปืนตอบกลับ ฝูงชนวิ่งหนีตื่นตระหนก เสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่ว ชายแปลกหน้าก้าวออกมาจากเงามืด แววตาเขาเย็นชา เขาตะโกนเสียงดัง ใครแตะต้องความจริงต้องหายไป หญิงสาวหายใจแรง เธอกอดโทรศัพท์ไว้แน่น ตำรวจยืนประจันหน้า มือสั่นเล็กน้อยแต่ยังมั่นคง ฝูงชนหยุดห่างๆ ทุกสายตายังคงจับจ้อง ชายแปลกหน้ายกปืนขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวกรีดร้อง ตำรวจวิ่งพุ่งไปข้างหน้า เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ทุกอย่างกลายเป็นความโกลาหลแสงไฟถนนวูบวาบ เสียงร้องดังระงมทั่วทั้งเมือง หญิงสาวทรุดลงคุกเข่า โทรศัพท์ร่วงลงพื้น หน้าจอยังสว่าง คลิปยังคงเล่นอยู่ เสียงในคลิปเปิดเผยความลับต่อ ฝูงชนหันไปมองจอใหญ่ ความจริงยังคงดังชัด แม้เสียงปืนจะก้องกังวาน หญิงสาวยื่นมือไปคว้าโทรศัพท์กลับมา เธอกำมันแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ตำรวจลุกขึ้นอย่างช้าๆ เขายืนขวางหน้าหญิงสาวอีกครั้ง ชายแปลกหน้ายังคงจ้องด้วยสายตาโหดเหี้ยม ฝูงชนค่อยๆกลับเข้ามาใกล้ พลังของความจริงเริ่มกดดัน หญิงสาวสูดหายใจลึก เธอลุกขึ้นยืน ดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งความมุ่งมั่น เธอตะโกนสุดเสียง ความจริงไม่มีวันถูกฆ่า ฝูงชนส่งเสียงเชียร์กึกก้อง เสียงปรบมือดังสั่นสะเทือนถนน ชายแปลกหน้าเริ่มถอยหลัง เขาสะบัดปืนด้วยความโกรธ ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งกลับ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวยืนมั่นคงกลางถนน เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจน เธอกอดโทรศัพท์ไว้แน่น ภาพบนจอใหญ่ยังคงฉายต่อเนื่อง ความจริงกำลังเปิดเผยต่อสายตาทั้งเมือง ชายในชุดสูทยืนนิ่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชายแปลกหน้ายังถือปืน แต่แววตาเริ่มหวั่นไหว ฝูงชนตะโกนกดดัน เสียงดังราวกับคลื่นทะเลโหมกระหน่ำ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น เธอไม่กลัวอีกต่อไป ความจริงอยู่ในมือของเธอ และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกแล้ว ชายแปลกหน้ามือสั่นเล็กน้อย เสียงตะโกนจากฝูงชนดังขึ้นเรื่อยๆ ตำรวจยังคงเล็งปืนไปที่เขา หญิงสาวยืนข้างหลังตำรวจ ดวงตาของเธอยังไม่ละไปจากโทรศัพท์ คลิปยังคงเล่นต่อเนื่อง เสียงในคลิปยิ่งตอกย้ำความจริง ชายในชุดสูทก้มหน้าลง เหงื่อไหลเต็มขมับ ฝูงชนตะโกนว่าจับเขาไว้ เสียงดังสะท้อนทั่วถนน ชายแปลกหน้าตวัดสายตาไปที่ชายในชุดสูท เหมือนทั้งคู่รู้จักกัน หญิงสาวหายใจแรง เธอจับสังเกตได้ถึงความเชื่อมโยง ชายในชุดสูทเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาหวาดหวั่น ชายแปลกหน้าตะโกน อย่าให้ใครแตะต้องนาย ฝูงชนอ้าปากค้าง ตำรวจขมวดคิ้ว หญิงสาวก้าวออกมาช้าๆ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง ทุกคนฟังให้ดี ความจริงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของฉัน เสียงของเธอก้องกังวาน ฝูงชนเงียบกริบเพื่อฟัง คลิปเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ ภาพนั้นเผยให้เห็นชายในชุดสูทและชายแปลกหน้านั่งคุยกัน บทสนทนาหนักแน่นและชัดเจน เราต้องกำจัดทุกคนที่รู้เรื่องนี้ ฝูงชนส่งเสียงโห่ร้อง ตำรวจเบิกตากว้าง ชายในชุดสูทถอยหลังไปอีกก้าว ชายแปลกหน้ากำปืนแน่น เขามองไปรอบๆอย่างลนลาน หญิงสาวตะโกน นี่คือหลักฐานที่ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเอง เสียงปรบมือและเสียงเชียร์ดังขึ้น บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ฝูงชนไม่กลัวอีกต่อไป พลังของความจริงรวมตัวกัน ชายในชุดสูทสั่นไปทั้งร่าง เขาตะโกนออกมา พวกเธอไม่เข้าใจฉันถูกบังคับ ฝูงชนส่งเสียงโวยวาย บางคนตะโกนว่าโกหก บางคนตะโกนให้จับตัวทันที ตำรวจยื่นกุญแจมือออกมา เขาเดินเข้าใกล้ชายในชุดสูท ชายแปลกหน้าส่ายหัวแรงๆ เขายกปืนขึ้นสูง หญิงสาวกรีดร้อง ตำรวจรีบเบี่ยงตัว เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ฝูงชนแตกตื่นหนีไปอีกครั้ง ควันปืนลอยคลุ้งในอากาศ หญิงสาวกอดโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เมื่อควันจางลง ชายในชุดสูทยืนตัวแข็ง เลือดไหลออกจากแขนของเขา ฝูงชนตกตะลึง ชายแปลกหน้าหอบหายใจแรง เขายังเล็งปืนไปที่ตำรวจ ตำรวจยืนมั่นคง เสียงไซเรนรถตำรวจเสริมดังเข้ามา แสงไฟแดงน้ำเงินสว่างวาบ รถตำรวจหลายคันวิ่งเข้ามาปิดถนน ฝูงชนโห่ร้องด้วยความหวัง ชายแปลกหน้ามองรอบๆอย่างจนมุม หญิงสาวตะโกน ความจริงไม่เคยแพ้ เสียงของเธอดังก้องไปทั่วถนน ชายแปลกหน้ากัดฟันแน่น เขาหันปืนไปทางหญิงสาว ตำรวจพุ่งตัวเข้าขวาง เสียงปืนดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศทาง ฝูงชนกรีดร้อง แสงไฟสว่างวาบ เสียงสะท้อนกระแทกหู ชายแปลกหน้าล้มลงกับพื้น ปืนหลุดจากมือ เลือดค่อยๆซึมออก ฝูงชนเงียบลงทันที ตำรวจยังคงหอบหายใจแรง เขามองหญิงสาวแล้วพยักหน้า หญิงสาวน้ำตาไหล แต่ในดวงตามีแสงแห่งชัยชนะ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นต่อหน้าฝูงชน นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องจดจำ ฝูงชนโห่ร้องอีกครั้ง เสียงดังสะท้อนเมืองทั้งเมือง ชายในชุดสูททรุดตัวลงกับพื้น เขายกมือปิดหน้า เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมา ตำรวจรีบเข้าใส่กุญแจมือ ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ดังกว่าเดิม หญิงสาวยืนตัวตรง แสงไฟถนนส่องร่างของเธอ เธอคือสัญลักษณ์ของความกล้า เธอคือเสียงของความจริง ผู้คนมองเธอด้วยความเคารพ น้ำตาแห่งความดีใจไหลออกมา เสียงตะโกนว่าขอบคุณ ดังรอบทิศ หญิงสาวยกมือขึ้นเล็กน้อย เธอไม่ได้พูดอะไร แต่รอยยิ้มของเธอสื่อได้ทุกอย่าง ตำรวจหันไปทางฝูงชน เขาตะโกนเสียงดัง ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ฝูงชนโห่ร้องอย่างกึกก้อง ท้องฟ้าเหนือเมืองเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ หญิงสาวก้มลงมองโทรศัพท์ คลิปยังคงเล่น แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่คลิป มันคือความทรงจำของเมืองทั้งเมือง เสียงหัวใจของเธอค่อยๆสงบลง เธอยืนมั่นคง สายตาจ้องไปข้างหน้า อนาคตที่เต็มไปด้วยความจริงกำลังเริ่มต้น และไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกต่อไป หญิงสาวยังคงยืนท่ามกลางเสียงเชียร์ ลมหายใจของเธอค่อยๆสงบลง แต่ในใจยังสั่นไหวด้วยความกังวล ตำรวจยืนข้างเธอเหมือนกำแพงปกป้อง ฝูงชนเริ่มเข้ามาใกล้ หลายคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายภาพ หลายคนร้องไห้ด้วยความโล่งใจ ชายในชุดสูทถูกตรึงด้วยกุญแจมือ เขาก้มหน้าหลบสายตา แต่เสียงซุบซิบรอบข้างยังดังต่อเนื่อง หญิงสาวก้มมองโทรศัพท์ในมือ คลิปยังคงเล่นไม่หยุด ทันใดนั้นภาพในคลิปเปลี่ยนไป หน้าจอสว่างวาบ มีเสียงสนทนาใหม่ดังออกมา เธอคิดว่าเรื่องทั้งหมดมีแค่นี้หรือ ฝูงชนหยุดนิ่ง หญิงสาวชะงักไปทันที เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของชายในชุดสูท ไม่ใช่เสียงของชายแปลกหน้า มันคือเสียงอีกคนที่ไม่รู้จัก ตำรวจหันมามองด้วยความสงสัย ฝูงชนเริ่มแตกตื่นอีกครั้ง หญิงสาวกดย้อนคลิปเพื่อฟังซ้ำ เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้น ทั้งหมดเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หัวใจของเธอเต้นแรง ดวงตาเบิกกว้าง ฝูงชนพึมพำด้วยความกลัว ชายในชุดสูทยกหัวขึ้นทันที ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตกใจ เขาส่ายหัวช้าๆ ไม่ มันยังไม่จบ ตำรวจจับแขนเขาแน่น ใครเป็นคนพูดในคลิป ชายในชุดสูทกัดริมฝีปาก เหงื่อไหลทั่วใบหน้า หญิงสาวยกโทรศัพท์ขึ้นสูง เธอหันไปหาฝูงชน ยังมีใครอีกที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงซุบซิบดังหนักกว่าเดิม ฝูงชนเริ่มสับสน บางคนตะโกนถามว่าใคร หญิงสาวหายใจถี่ เธอกดเล่นคลิปต่อ ภาพในหน้าจอปรากฏเป็นเงามืด คนในคลิปนั่งอยู่หลังโต๊ะใหญ่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังออกมา ไม่มีใครหยุดฉันได้ ฝูงชนช็อกจนเงียบกริบ หญิงสาวมือสั่น เธอไม่รู้ว่าคนในเงาคือใคร ตำรวจจ้องหน้าจออย่างเข้มข้น ชายในชุดสูทร้องตะโกน หยุด ปิดคลิปเดี๋ยวนี้ ฝูงชนตะโกนกลับ เปิดต่อไป เราต้องรู้ หญิงสาวกัดฟันแน่น เธอกดเพิ่มเสียงให้ดังขึ้น เงามืดในคลิปพูดช้าๆ ถ้าใครเปิดโปงความจริงคนเหล่านั้นจะไม่มีวันรอด ฝูงชนเริ่มสั่นกลัว บางคนถอยหลังไปทีละก้าว ตำรวจยืนตะลึง หญิงสาวน้ำตาไหล แต่เธอยังคงเปิดคลิปต่อ แสงไฟถนนวูบวาบราวกับเตือนภัย เสียงในคลิปดังต่อ เกมเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ฝูงชนเริ่มตะโกนสับสน หญิงสาวเงยหน้ามองตำรวจ มันใหญ่กว่าที่เราคิด ตำรวจเม้มปากแน่น เขาหันไปสั่งการลูกน้อง เสียงวิทยุดังแทรกเข้ามา รถตำรวจล้อมถนนแน่นหนา ฝูงชนยังคงมุงอยู่ไม่ถอย หญิงสาวกดหยุดคลิปไว้ชั่วครู่ ความเงียบปกคลุมไปทั่ว สายตาทุกคู่จ้องเธอ เธอหอบหายใจ แล้วพูดเสียงหนักแน่น นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือประตูที่เพิ่งเปิดออก ฝูงชนต่างอ้าปากค้าง เสียงลมพัดแรง แสงไฟแดงน้ำเงินกระพริบทั่วถนน ชายในชุดสูทส่ายหัว เธอไม่รู้ว่ากำลังเผชิญกับอะไร หญิงสาวยืนมั่น แม้ร่างกายสั่นแต่ใจแข็งแรง เธอยกโทรศัพท์ขึ้นแนบอก ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแห่งความกล้า ตำรวจวางมือบนบ่าเธอ เธอไม่ได้อยู่ลำพัง ฝูงชนส่งเสียงเชียร์ เสียงดังสะท้อนกลางเมือง หญิงสาวสูดหายใจลึก เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ามืด แสงดาวส่องระยิบระยับ ความจริงใหม่กำลังรอเปิดเผย และทุกคนรู้ดี นี่คือเพียงการเริ่มต้นของสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม หญิงสาวยืนท่ามกลางฝูงชนที่ยังคงจ้องเธอ ลมหายใจของเธอสั่นสะท้านแต่ดวงตายังเต็มไปด้วยความกล้า ตำรวจยืนเคียงข้างร่างกายเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายในชุดสูทยังถูกตรึงด้วยกุญแจมือนั่งคุกเข่าบนพื้นถนน ฝูงชนรายล้อมรอบทุกด้านเสียงซุบซิบดังก้อง หญิงสาวค่อยๆยกโทรศัพท์ขึ้นสูง ความจริงต้องเปิดเผยจนถึงที่สุด เสียงของเธอก้องกังวาน ทันใดนั้นหน้าจอมือถือของเธอก็สว่างวาบอีกครั้ง คลิปวิดีโอที่หยุดไว้กลับเล่นต่อเองโดยไม่ได้กด ภาพเงามืดในห้องประชุมใหญ่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะช้าๆดังสะท้อน ฉันเตือนแล้วว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้น ฝูงชนพากันเงียบลงราวกับโลกหยุดหมุน หญิงสาวมองหน้าจอด้วยความตกใจ ตำรวจขมวดคิ้วทันที ชายในชุดสูทตัวสั่นน้ำตาเอ่อขึ้น เขาพึมพำเบาๆ ไม่ เขาโผล่มาแล้ว ฝูงชนได้ยินและเริ่มตื่นตระหนก เขาคือใครกันแน่ มีเสียงตะโกนขึ้น เงามืดในคลิปโน้มตัวเข้ามาใกล้กล้อง ในที่สุดใบหน้าก็เผยออกมา ฝูงชนพร้อมใจกันอ้าปากค้าง หญิงสาวยืนช็อกมือเกือบปล่อยโทรศัพท์ร่วง ตำรวจเบิกตากว้าง ใบหน้าที่ปรากฏในคลิปไม่ใช่คนแปลกหน้า มันคือหน้าของหัวหน้าตำรวจผู้ที่ทุกคนเชื่อถือ ฝูงชนเริ่มโห่ร้องด้วยความไม่เชื่อ เสียงดังสะท้อนเหมือนพายุ หญิงสาวหายใจไม่ออกเหมือนถูกบีบรัด ตำรวจข้างเธอชะงักไปครู่หนึ่ง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชายในชุดสูทยิ้มทั้งน้ำตา ตอนนี้พวกเธอเข้าใจแล้วใช่ไหม ฝูงชนตะโกนดังกว่าเดิม บางคนร้องว่าโกหก บางคนตะโกนว่าไม่จริง หญิงสาวกำโทรศัพท์แน่นจนมือสั่น เธอพยายามตะโกนกลบเสียงฝูงชน นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่าน เธอยกโทรศัพท์ขึ้นให้ทุกคนเห็นอีกครั้ง คลิปยังคงเล่นต่อ หัวหน้าตำรวจในคลิปพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ไม่มีใครปกป้องพวกเขาได้ถ้าอยากรอดก็จงเงียบ ฝูงชนโวยวายราวกับระเบิด ความเชื่อมั่นที่มีมาตลอดหลายปีพังทลาย ตำรวจข้างหญิงสาวกัดฟันแน่น น้ำตาคลอในดวงตา เขาตะโกนเสียงดัง ถ้าความจริงคือสิ่งนี้ ฉันจะยืนข้างประชาชน ฝูงชนส่งเสียงเชียร์กึกก้อง หญิงสาวร้องไห้แต่เธอยิ้มทั้งน้ำตา ในที่สุดความจริงก็ไม่ถูกฝังอีกต่อไป ทันใดนั้นไฟถนนดับวูบ เมืองทั้งเมืองจมอยู่ในความมืด เสียงฝูงชนหยุดลงพร้อมกัน มีเพียงเสียงลมพัดหวิว หญิงสาวกอดโทรศัพท์แนบอก แสงจากหน้าจอส่องใบหน้าของเธอ คลิปหยุดเล่นกระทันหัน หน้าจอดับลง เธอพยายามกดแต่โทรศัพท์ไม่ตอบสนอง ฝูงชนเริ่มแตกตื่นอีกครั้ง แล้วไฟถนนก็ติดขึ้นช้าๆ แต่สิ่งที่ปรากฏทำให้ทุกคนช็อก หัวหน้าตำรวจตัวจริงยืนอยู่ที่ปลายถนน ร่างสูงสง่าดวงตาคมกริบ เขาไม่ได้อยู่ในคลิป เขายืนอยู่ตรงหน้า ฝูงชนแตกฮือด้วยความหวาดกลัว หญิงสาวตัวแข็งเหมือนหิน ตำรวจข้างเธอชักปืนขึ้นทันที หัวหน้าตำรวจยิ้มเย็น เธอกล้าดีที่เปิดโปงแต่เกมนี้ยังไม่จบ ฝูงชนส่งเสียงโห่ร้อง หญิงสาวร้องตะโกน ความจริงไม่มีวันถูกลบ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้งแม้มันจะดับ จู่ๆหน้าจอก็สว่างขึ้นเอง ภาพใบหน้าของหัวหน้าตำรวจยังฉายอยู่ เสียงในคลิปดังซ้อนกับเสียงจริงของเขา ความจริงและความลับปะทะกันตรงหน้า ฝูงชนกรีดร้อง บางคนวิ่งหนี บางคนยืนตะลึง หญิงสาวน้ำตาไหลพราก เธอตะโกนสุดเสียง นี่คือจุดจบของการโกหก เสียงเธอก้องไปทั่วถนน ฝูงชนเริ่มรวมพลังกัน เสียงเชียร์ดังขึ้นอย่างหนักแน่น หัวหน้าตำรวจสีหน้าเริ่มเปลี่ยน รอยยิ้มเย็นหายไป เขามองฝูงชนรอบตัว เสียงตะโกนจับเขาไว้ ดังก้อง หญิงสาวยืนมั่น เธอกอดโทรศัพท์ไว้แน่น ตำรวจเคียงข้างเธอเล็งปืนไม่ละสายตา หัวหน้าตำรวจหันหลังช้าๆ เสียงฝีเท้าดังหายไปในความมืด ฝูงชนโห่ร้องดังสนั่น หญิงสาวยืนนิ่งกลางถนน น้ำตายังคงไหล แต่เธอยิ้มเล็กน้อย ในที่สุดความจริงก็ถูกปลดปล่อย ฝูงชนส่งเสียงปรบมือกึกก้อง เมืองทั้งเมืองสั่นสะเทือนด้วยพลังของความจริง หญิงสาวปิดตาลง เสียงหัวใจของเธอสงบลง และนี่คือบทสรุปที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เพราะความจริงอาจจบเกมหนึ่ง แต่ยังคงเปิดประตูสู่เกมที่ใหญ่กว่าเสมอ